จริงเหรอ อัดอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับคาร์ด5อีกแล้วนะครับ วันนี้เหรียญวอคูณ2เดี๋ยวเรากดยากันซะหน่อย ไม่ได้กดมาหลายวันแล้ว
ลุย
โอ้ยลืมเล่นข้างตัวเอง
พี่เสกทำไมไม่บัฟรักผมล่ะพี่เสก
เดี๋ยวเอวิ่งมานี่หน่อย
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รับรักน้องหน่อยดิน้องไม่มีรัก
เดี๋ยวเอาลักหญิงไปด้วย
โหหมอพี่อยู่ไหนก็ไม่รู้
นี่ จัดการให้ได้
เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยเขามาในบ้านเราแล้วเนี่ยทุกคน อัดแม่งเลย
ตีกลับไปตีกลับไป
มาแล้วมาแล้ว โอ้
เก็บให้หมดอุ้ยดาวยั่วเอาดาวยั่วดีกว่า
พี่มหา เทพมาเก็บไก่แล้ว
เดี๋ยวนะ หนึ่งล็อกให้มันรำคาญมือ ล็อกให้มันรำคาญไป พิเศษจากการดาวยั่วแล้ว
ปึ้งปึ้ง เทพเทพ ที่อีกว่า
คิดยากเข้าถึงใช่ไหมชอบเลย ชอบเลย ชอบเลย
ทำไมเลือดมันน้อยๆวะลืมกดอะไรไปเปล่าวะ
ป้ายเป็นป้าย อุ้ยอุ้ยโอมิโกะมิโกะอีกตัวนึงทุกคน มิโกะอีกตัวนึง
น้องกลีบบัว
แล้วทำไมดาวยั่วไม่ตายสักทีเนี่ย
เริ่มเล่นข้างนอก
ไม่มีคนลบก่อน ไม่มีคนลบก่อน
โอ้เขามีลบ
พอเขาโดนก่อนเขาจะวิ่งวน
ตายแล้วเขาตายแล้วไปออกข้างนอกกันดีกว่า อุ้ยตัวอะไรอ่ะมัดมาด้วยเพิ่งเห็น
บัวโดนไม่มีใครมายิงข้างนอกแล้ว
หนึ่งจะกันไก่เหรอมาข้างนอกกันดีกว่าติอยู่ข้างนอกมาช่วยติดีกว่า
โอ้โหใครตีพี่วะเนี่ย
เอ้าวันนี้พวก XL ไม่มาเหรอ ออกมาแล้ว
เอ็กแล้วอยู่ข้างนอก
มาแล้วมาแล้ว
ปัง
หมัดถึกหมัดถึกเอาตัวอื่นก่อน
อย่าไปตีหมัดหมัดไม่มีประโยชน์ อุ้ยพี่ทศพี่ทศพี่ทศเอาพี่ทศก่อนพี่ทศ
หมัดโดนรถก่อนละเอาได้ละ
พี่ทศพี่ทศมาแล้ว
มา
ล็อกหนึ่งไปแล้วล็อกหนึ่งไปแล้ว
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
เอมองอยู่ใจเย็น เอาพี่ทศนะ
พี่จะตีน้องเข้าไหมเนี่ยอดร้อย
โอ้ยแม่งบัฟกูมาหมดอะไรตอนนี้โอ้ย
แตกแตกไป
ใครแตก
XL ต่อ XL ต่อ
ก็ผมมาแตกแล้วครับ
เสียดายคู่รักอะได้แค่ครึ่งเดียวเอง
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่ อุ๊ยอะไรวะใครตีกูอีกแล้ววะ โอ้โหกูแม่ง ต้องหลบตรงไก่เลย
พี่โดนรถเกาะแล้ว
แล้ว XL
อุ๊ยใครมันตีกูวะ อ๋อทศกัณฐ์ แล้วหมอมันก็ไม่ฮิวในบ่อด้วยนะ
XL ตีพี่ไม่เข้าหรอกพี่ใส่เซตบวก12 900เนี่ย
เดี๋ยวผมขอเร่งไอ้นี่ก่อน เร่งกดก่อน
หมุนพี่ไม่เข้าแล้วมันหมุนพี่แค่10เอง
โดนพี่พศยิงโดนพี่พศยิง
หมุนแค่ พี่โดนล็อกพี่โดนล็อก
ผมล็อกไว้ให้ยิงพี่พศเลย
โอ้ยเออ
เออรถเกาะ
ตัวเออเลย
ทุกคนเอมาแล้วบัฟมาแล้วทุกคน พี่ทศตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเมื่อกี้ เอาอีก XL ต่อเลย
บินเลยไหม โอ้กระบี่โดน 13,000ไม่ตายอ่ะกระบี่โดน13,000ไม่ตาย
เออเก็บไป ตีพี่ไม่เข้า70ไปดิไป โอ้ พี่โดนหมุนอยู่
โอ้ยโดนตายไปแล้วโดนใครยิงไม่รู้ตาย เอาพี่ทศมาพี่เสกไปไหนแล้วพี่เสกเร็วหนึ่งล็อกแล้วพี่เสกหนึ่งล็อกแล้ว นี่แน่ผมลด damage เขาแล้ว
ไม่มียิงรถเกาะ
เดี๋ยวผมไปล็อก XL ก่อน
พุทธนี่ถึกขึ้นเยอะเลยอ่ะจาก
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
XL มันตีพี่ตายอ่ะตีพี่ไม่ตายแล้วเดี๋ยวนี้
คือไอ้โค้ดอะเหรอ
เออ
ล็อก XL ไว้
ลอง XL เลย
XL ต่อเลย
มาติดข้างแล้วติดข้างแล้วรถเกาะเลย
อีรถนะมึง
ทีมงานคุณภาพ เอาหยิบวากตีนนี้หน่อยเนี่ย
ติไม่ให้แทนติไม่ให้แทนเข้ามาอยู่
วานเกยตื้นเนี่ย
ในกลุ่มเลยหรือว่าอยู่อะไรอยู่แล้ววะ แทนไม่
ไป
ยอมเข้าในคอ ใช่แทนว่าตัวที่เล่นเนี่ย
ขยับเทพ
ใช่ใช่
ไป โอ้ไก่มันแม่งน่า
เราบุกเลยเราบุกเลย
กระตกเกียวมาก
โอ้เอโดนอะไรวะ ทุกคนเอโดนอะไรวะ
ขอเป็นเกาแป๊บนึง
หนึ่งล็อกไว้หนึ่ง ล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้
มันล็อกพี่วานเกยตื้นมันล็อกพี่
กลับมาแล้วพอดีสายเข้า คน
เวรกรรม
อาทำเหมือนคนเล่น หน้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกอะ
พี่เสกพี่ทศพี่เสกโอ้โหโดน 15,000
แป๊บนึงขอเร่งตัดหมอก่อน
ที่ไม่คือประโยชน์เทพเลย
สงสัยต้อง
เดี๋ยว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 
กดเต็มแบบเขาบ้างว่ะแม่ เลือดไม่พอ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันติ
ติดจะแตกแล้วติดจะแตกแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่หน้า ทาง เอโดนแล้ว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  เอโดนแล้ว
มันล็อกพี่มันล็อกพี่ พี่โดน
อยู่ไหนกันนะ
เออยู่บ้าน
พี่โดนหมู อุ้ยหมื่นเดียวพี่โดนหมื่นเดียวเองอ่ะ
หมื่นเดียวนี้พี่บอกหมื่นเดียวเองเหรอหมื่นเดียวนะพี่บอกเอง
กด
พี่บอก10,000เดียวเองพี่ดูเลือดผมด้วยพี่เลือดผม9,400เนี่ย
เออ
<laughs>
เด็กแบบชิลจัดเลยบอกหมื่นเดียวเองอ่ะ ตีมารวมท่า XL ให้หน่อยสิ
แป๊บนึงว่าติดกำลังเดินกลับไป
ทดกันทดกัน
อยู่ตรงบันไดอ่ะ
พี่ข้างแล้วเว้ย
ล็อกไว้อยู่ล็อกไว้อยู่
เอาแล้วพอพี่ข้างมันก็ตีพี่แค่4,000
เขาไม่โดนตีเลยนะเขาหลบดีจริง
ไม่โดนเลยยิงไป5-6 ดอก
ๆใช่
แป๊บนึงเคลียร์บ้านแป๊บนึง
อุ้ยหนึ่งโดนไป13,000หนึ่งโดนไป13,000
โดนพิษอะ โดนปานสวนแน่เลยนี่สภาพเนี่ย
13,000ก็ต้องตามอยู่แล้วแหละ เบิร์ดอยู่ในสายปะวะ
หมออยู่ตรงไหนหมออยู่ตรงไหนพี่อยากได้ฮิวอยากได้สหายเวลา
สาย
เกิดในพี่เกิดในหมอผมอยู่เกิดใน
โอเค
โอ้โหนินโหดมาก
เขาไม่ได้โหดหรอกมันตีเราตีกันไม่โดน
มาพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่จะตีให้ดูว่ามันจะโหดขนาดไหน
เอาแหละ
ขอรวมท่าทีเดียว 7,800ครับ
หนึ่งล็อกไว้หน่อย ตามเอแล้ว
แล้วล็อกแล้วล็อก
เอาไว้เราไว้
ไป
7,800โอเคติ
เฮ้ยทศกัณฐ์มาทุกคน ยิงข้างหลังด้วย
โอเคล็อก
ข้างหลังเหรอยิงข้างหลังเหรอ อุ้ย โอ้โหโอ้โห ปั๊ม วิ่งตายอีกแล้ว
เอา เด้งวอเด้งหลุดล็อกอีกแล้ว
อย่าบอกนะหนึ่งหลุดอ่ะ
เด้งออกมาแล้ว
ปาด
ล็อกเยอะจัด
ไม่มันต้องเตะด้วยไง
다음에 다시 봅시다.
ที่ถ่ายแล้วหมัดเราหลุดทุกคน
เราเข้าบ้านเรานี่แหละ
ก็ตายห่าดิวะหมัดหลุดอ่ะ
เราเข้าบ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวมันมาแล้วเราเข้าบ้านกันอยู่นี่แหละแพ้คะแนนมันไม่ทันแล้วเราเข้าบ้านเราเออเออ
คะแนนเราตาม
เออ
ไม่ไก่เราเยอะไงแล้วมันล่อพวกนั้นมา
เราก็ต้องเฝ้าบ้านใช่ไหม
อย่างนี้โอ้โหตีสุดยอดเลยตี
เดี๋ยวมันเข้ามาบ้านกันเยอะ ที่บ้านมีคนเข้ามาตลอดอยู่แล้วพี่จ๋าขอบัฟหน่อย
นี่แหละ เพราะว่าเราจะได้
โอเคโอเค
เฮ้ยติลืมบัฟพี่เสกด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ข้างในอ่ะ
นี่พี่ยืนอยู่ข้างหลังติ
มาเอาวาเลย
ขอบคุณ
แบงค์เองเลี้ยงนกเหรอแบงค์
คุณ
ฮะ
ใครเลี้ยงนกวะ
เขาตีปั้นเราเขาตีปั้นเรา
เอากูนี่วะ
เอาจริงเหรอ เอาโอ้ ตีปั้นเราเหรอเออ
บ้าน
โอ้ยเขาจะจบบ้านเอาทศกัณฐ์ก่อนทุกคน
เต็มบ้านเลย เลือกตีไม่ถูกหรือว่าตีไม่เข้า
โอ้12,000
แต่เขาจะจบบ้านเราจริงนะเนี่ย
เรากันไหวไหมอ่ะ
ไม่ไหวอะ ดาเมจไม่น่าอยู่
ตีไม่ทันหรอก
ไหวเนี่ยเดี๋ยวที่ยืนให้เลย
งั้นก็กัน
เอาใครอะ XL ก่อนนะ
ตีวันเกยตื้นตีวันเกยตื้นวัน
เดี๋ยวหมอเกิดนอก
ลบเกาะลบเกาะ XL ละ
เกยตื้นมันตัวล็อก
เอาวานเจอเส้นก่อนก็ได้
เออ
โอ้ยเยี่ยมันมีธนูเขามีธนูอยู่ข้างหลังสองตัวเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ตัวพวก
XL ต่อเลย XL ต่อเลย
ไม่ดูของเขาเลยวะ
XL ต่อ XL ต่อติด
เสื้อเมื่อไหร่จะข้าม10 บวก 10วะเนี่ย มันเป็นบ้าเลยเนี่ย
หลบเยอะไปไหนก็ไม่รู้นินจา
จริง
ดีเยอะเป็นดี
ตีแม่งไม่โดนเลยไม่ผ่ายอยากเล่นนินเลยอ่ะ หลบอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ
ไม่มันมีป้ายเพิ่มหลบด้วยไง
ที่ตีมัน เออ หูหลบหลบแบบไม่โดน
โอ้เซ็งเลยธนูเอ้ยหมาธนู
เราสังหาร
โอ้โหเก่งมาก
แอล ต่อเอาใคร
พี่ทศ ร่วงไปแล้วหมัดแล้ว
ขอ ขอไอ้ทุบก่อน
เรียบร้อย
นิโกะดาวยั่ววิ่งไปแล้ว
ล่วงปะน่ะวิ่งไปอ่ะ
มหาเทพ
ทศกัณฐ์มาแล้วทุกคน
ดูหนึ่งตัวก่อน
โอ้โหพี่แก้พิษโคตรไวเลย
อ้าวลด damage ไปดิ ลดเกาะลด damage ให้แล้ว แก้พิษว่ะ
ออกวงหน่อยครับแหมทีกูยังไม่พูดเลย
ก็พิมพ์ไปดิแล้วมึงตีปั้นทำไมครับอ่ะ
ทำไมต้องพูดด้วยไม่เข้าใจ กูเปลี่ยนมาเล่นแม่งเลย
เล่นมันเลย
ชิบหาย
มันอยู่ไหนเอ็ดวาน เออ เออเออ
ใครบอกออกวงอะ
ไอ้วาน
วานไกเติ้ล
ก็ตีไอ้วานเองงั้นน่ะ
ตีวานเน้นวานนะ
เออเน้นวานเลย
มันเอ๋ออะไรไอ้เฮียก็มึงมาตีปั้นมึงจะให้กูไปอยู่ไหนล่ะ
แต่อีวานเนี่ยพี่เกิดมาพอดีแล้ว รถเกาะอีนางวานให้พี่หน่อยเออนั่นแหละ เออเอาวิ่ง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 
ยังไงปั้นเราไม่แตก
เออ เออเออเออตายเอาตายวานไกตื้นตาย
ทุกคนพี่ทศพี่ทศพี่ทศ
วาน วานพูดเหรอ
ใช่ใช่ พี่ทศมาแล้วทุกคน
เออ ไปก่อนเอาไอ้ทศใช่ไหม อืม
ร่วงมาแล้วทศอะ
เอาตายเอาวานเมื่อกี้พี่ตีวานตายมันวิ่งมาใส่พี่เลยไหม มาดิเอามาดิเอามาดิ
จัดเลยวานนะงั้น
ตายตายแล้ว พี่ทศต่อพี่ทศต่อ เอ้ยไม่ใช่ พี่เอลต่อ
ไอ้เหี้ยบ้าบอกว่าบุกมาตีปั้นเราบอกให้เราออกวง ไอ้เหี้ย
เอรถมันเอรถเอรถมันเอรถมัน
ผมตายผมยังไม่อะไรเลยเนี่ย
ตีพี่ไม่เข้าหรอกชุดพี่ได้ชุดมาใหม่ เอาดิเอาดิ ยืนบวกกับเอลได้สบายแบบนี้มัน
เก็บวานเลยไหมงั้นน่ะ
เอาดี
พี่ทศยิงฟรีพี่ทศยิงฟรี
ไอวาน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 
เห็นละเห็นละเห็นละ
เก็บไอวานเก็บไอวาน
ทศยิงฟรีเลยเมื่อกี้อ่ะเอโดนยิงฟรีหลายรอบมากเลยแม่ง
เออ
จะจบแล้วแหละทุกคน
รถก็เออรถเออรถไอวานให้พี่หน่อยเออเออ โอ้พี่ขอข้างอีกสักรอบไม่ได้เลยเนี่ย เออเออเออเอาวันเอาวันเออ เออตายวานตาย
โอ้โหอะไรกับกูนักหนาเนี่ย 3 ตัวเลยเนี่ย
เออ เออโอ้โหตายสามคน
หวานเกิดยังหวาน
วันนี้ก็ถือว่าทำสกอร์ได้ดีอยู่นะกับการถอดเสื้อเล่นเนี่ย
ตายห้าเอง
หวาน
แบงค์ตาย10 กว่าก็จริงไงแต่แบงค์ไม่ได้ใส่เสื้อ
กี่วัน วันอยู่ไหน
หวานอยู่วงแดง
โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ย
ไอ้ตายตอนจบพอดีเลย
โอ้โหตีตายครั้งเดียวทำได้ไงวะ